ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับสิบนิ้วจ่อย่อขึ้นนะครับกราบสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนกันแล้วกันได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้อ้ายปองชัยนะครับพา พี่น้องป้องไปนะครับสุขุสุขคนนะครับ มาเบิ่งความงามของเขานาปรังครับพี่น้องครับผม เบิ่งครับผม อันนี้หญ้านะครับนี่เป็นคันแท่หน้านะครับพี่น้อง อันนี้เป็นคันแท่หน้า นะครับ คิดฮอดพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับโอ้ยบ่ได้พบพ่อพี่น้องนะครับ โดนเติบแล้วนะครับมื้อนี้มา มาเบิ่งนะครับความสวยงามนะครับพี่น้องครับผม ของเขานาปรังนะครับเขียวขจี นะครับพี่น้องจักหน่อยก็สิได้เกี่ยวเด้จักหน่อยนี่ จักหน่อยเขาถอก แก่มากก็ได้เกี่ยวครับพี่น้องเบิ่งนะโอ้สวรรค์ครับพี่น้องครับผม บ่ได้มาทายเขานาปรังให้พี่น้องได้เบิ่ง โดนเติบเลยเด้บ่มันสิเป็นเดือนแล้วบ่ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องครับผม สุขีมันเสมอมันดังเครือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดพี่น้องเจ้านะครับอ้ายปองชัยจังโงคงแมนตาวมานะครับส่งความรัก ส่งความคิดฮอดส่งความคิดถึงนะครับฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกๆแรงงานสุหม่องสุบอนนะครับทุกกรรมทุกฝ่าย ก็แล้วกันเนาะนะครับพี่น้องครับผมอยู่หม่องใดก็ตามสร้างนะครับแจใดก็ตามแต่ ก็ส่งความฮักความคิดฮอดส่งกำลังแรงเอกกำลังแรงใจ นะครับให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสู่ขู่สู่คนนะครับพี่น้องครับผมบุ้ยนะครับบรรยากาศ ท้องไห้ท้องหน้านะครับพี่น้องยามมื้อเช้าได้ไหมนี่ นะครับฟ้าครึ้มแน่จักหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับอากาศเย็นอากาศหนาวครับอีสานบ้านเฮา นะครับอยู่ทางหนองแปนอำเภอกำมะลาไสย นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละนะครับพี่น้องครับผม เป็นจังไดน้อนะครับพี่น้องอยู่กำฝ่ายทางพุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางต่างจังหวัดแน่ อ่าพี่น้องที่ใส่แรงงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยแน่ นะครับสู่หม่องสู่บอนทางต่างประเทศแน่นะครับกะคงจะอยู่ดีมีแห้งกันสู่ขู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้อ้ายปองชัยกะแวะมานะครับส่งความฮักนะครับฝากความคิดฮอด นะครับคิดฮอดคิดถึงนะครับจังได้เฝ้า มาหานะครับพี่น้องครับผมบ่ต้องเห็นหน้ากันดอกได้ยินแต่เสียงก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอให้มีความสุขเด้อนะครับพี่น้องครับผม บรรยากาศท้องไห้ท้องนา นะครับมันมีความสุขเลยครับพี่น้องครับผมผมได้มาย่างอยู่น้ำทงไห้ทงหน้าจังสีนะครับพี่น้องได้มาย่างเบิ่งเขา นะครับได้มาย่างเบิ่งวันเป็นโรคเป็นไข้เป็นหยังบ่ นะครับก็มาสำรวจกันนะครับพี่น้อง มันเป็นแป้วเป็นแมงเป็นหยังบ่จังสีก็ได้ มาย่างเบิ่งครับเพราะมีความสุขนะครับเห็นเขาเขียว ครับมีความสุขแห้งนะครับพี่น้อง เอาพอหอมปากหอมคอ <laughs> โอ้ยมันเป็นจังได๋เนาะเว้ากับบ่คล่อง เอาพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจังน้อยก็จะได้สูบปลาเดี๋ยวพี่น้อง พอจังน้อยนี่เอาน้ำออกใน ปลาก็สิอาญะคือเก่าแหละครับพี่น้องครับผม เอาส่งความรักความคิดฮอดฝากตอนพี่น้องสุขุสุขคนแต่เพียงเท่านี้เด้อนะครับเป็นกำลังใจกัน นะครับผมพ่อใหญ่แล้วกำลังกัน เอียงก็ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง อ่ะลำลากันไปครับพี่น้องครับแต่เพียงแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวพอๆกับไม่คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ดีมีแห้ง กันสุขุสุขคนนะครับเดี๋ยวอ้ายปองชัยยางเลาะเบิง แม่งเบิงหยังกันว่ามันเจาะเข่าบ่นะครับพี่น้องครับผมอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม